คนเขาท้อหมดแล้ว คนจาก10ปีที่ผ่านมาเราไม่ไปไหนเราตกต่ำไงก็เห็นกันอยู่
อืม อืม
นะครับ GDP เติบโตต่ำพอเจอโควิดเข้าไปทีน็อกเลย
ก็ไม่มี
นะครับแล้วก็ทุกวันนี้เราก็ยังไม่ได้ฟื้นขึ้นมาเมื่อเทียบเท่ากับก่อนตอนก่อนโควิดได้แบบได้อย่างดีเลย
อืม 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 อืม
ล้มลุกคลุกคลานอยู่เนี่ยชาวบ้านเขาไปไกลเกินกว่าตอนก่อนโควิดกันหมดแล้ว เพราะระบบมันพัง มันโครงสร้างมันผุกร่อนไปหมดเลยมันเสียเวลาแล้วมันโดนบั่นทอนอะพี่
อืม อืม
ผลของมันก็สะท้อนออกมาที่ตลาดหุ้นเนี่ยแหละครับไม่ไปไหน
อืม
และเน่าที่สุดก็คือกำไรบริษัทจดทะเบียน ชี้ชัดเลยนะครับ
อืม
ไม่เติบโตไม่เซกซีก็มันก็เป็นผลต่อเนื่องมาเพราะมันไม่มียุทธศาสตร์นำ และในช่วง
ครับ
3-4 ปีเนี้ยเรามีบริษัทจดทะเบียนขนาดใหญ่เข้ามาเช่น AWC เช่น OR อะไรอย่างเงี้ยนะครับ CRC กำไรมันควรต้องเยอะขึ้นสิ
อืม
แล้วทำไมกำไรรวมมันถึงยังแย่
ครับ อืม
ติด top โหล่ในช่วง10ปีที่ผ่านมา
อืม
มันไม่เป็นเรื่องแบบบังเอิญน่ะ ทุกอย่างมันมาจากโครงสร้างที่ผุพัง
ครับ หนึ่งก็คือเกิดจาก listed company นะหุ้นในตลาดสองคือนักลงทุนนะครับสามคือนโยบายภาครัฐนะสี่คือ
ครับ ครับ
regulator นะฮะ
ครับ
ห้าคือสถานการณ์โลกหกคืออื่นๆคิดว่า
ครับ ครับ
ข้อไหน กาข้อไหนว่าเป็นประเด็นหลักทำให้หุ้นไทยต้มเตี้ยม
ข้อ3 ข้อ3 ครับ
ข้อสาม รัฐบาล
ข้อ3เป็นเหตุผลของทุกอย่างเลย เหตุผลของทุกอย่างเลย
นี่เราไม่ได้เจาะจงรัฐบาลไหนถูกไหม
นะ เจาะจงครับ ก็10ปี เอาตรงๆก็ตั้งแต่ปี49ก็ได้นะครับแต่ว่าผมว่าเละเทะสุดๆก็ ตั้งแต่ รัฐประหารรอบล่าสุดตั้งแต่ปี57
อ๋อคือ แหมผมจะแห่ว่านิดนึงแต่ว่า คุณปิงกำลังพูดถึงหลายๆรัฐบาลที่ผ่านมา
ใช่คือ
โอเค
แม้ว่าเราจะมีรัฐประหารตอนปี49แต่ก็ยังมีช่วงเวลาดีๆเกิดขึ้นบ้างนะครับ
อืม
ใช่ว่าจะไม่มีนะครับ แต่ถ้ามันเละเทะจริงๆอะผมว่าก็คือ10ปีที่ผ่านมาจนมาถึงปัจจุบัน นะครับ ผลของปัจจุบันก็มาจาก10ปีที่ผ่านมาคือมันเละเทะ
อืม
นะครับก็ เละยังไง คนติดต่องานหน่วยงานต่างๆก็จะเข้าใจว่า10ปีโครงสร้างที่วางไว้เนี่ย มันกลายเป็นแบบ โครงสร้างที่เอา mechanism ของระบบข้าราชการมานำใช่ไหมครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการปฏิรูปมันไม่มี นะครับ การแสวงหาผลประโยชน์นะการขัดแย้งทางผลประโยชน์สูงมากนะครับ เอาง่ายๆเอาแค่องค์กรตำรวจ เราก็จะเห็น
อืม
นะครับ ถ้าใครมีเพื่อนฝูงมีญาติเป็นตำรวจเราจะพบว่ามันเป็นยุคที่โคตรเสื่อมโทรม นะฮะมันมีเรื่องการซื้อตำแหน่งมันมีเรื่องของการคุณไม่จำเป็นต้องเรียนจบนายร้อย นะครับนะคุณสามารถเป็น พันตรีพันโทโดยที่คุณนั่งอยู่บ้านอย่างเงี้ยมันตลกอะนะครับมันเป็นช่วงเวลาที่บั่นทอนกำลังใจคนทำงานนะครับในหลายๆองค์กรของรัฐนะครับ มันเต็มไปด้วยความเปลือก ไม่ทำงานกัน แล้วพอถ้าเกิดภาพรัฐบาลเป็นอย่างนี้หรือองค์กรของรัฐมันเป็นอย่างนี้ สิ่งที่มันสะท้อนออกมาภาคเอกชนมันก็ไปต่อไม่ได้เพราะมันต้องดีลกับรัฐในหลายๆเรื่องมันต้องได้รับการอนุญาตถูกไหมฮะมันต้องดีลมันก็เกิดความอิจฉาระอาใจตามมาด้วยการคอร์รัปชันบ้าบอคอแตก ประเทศมันเลยไปต่อไม่ได้แม้ว่าเอกชนอยากจะไป แต่ในเมื่อรัฐบาลไม่ได้เป็นตัวนำรัฐบาลหน่วยงานรัฐ เจ้าหน้าที่รัฐแต่ละคนจะติดต่อที มองไม่มองเห็นผลประโยชน์ประเทศเป็นที่ตั้งเอาผลประโยชน์ของตัวเองจะกินค่าหัวคิวกินค่าคอม คนเขาท้อหมดแล้วเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันสะท้อนออกมาจากหัวเลย ประเทศไม่ไปไหน มันก็นำมาซึ่งอะไร บริษัทจดทะเบียนแต่ละอย่างก็ไม่เติบโตไม่เซ็กซี่ก็มันก็เป็นผลต่อเนื่องมาเพราะมันไม่มียุทธศาสตร์นำ มันจะเป็นยังไงฮะมันไม่ได้รับการสนับสนุนคุณคิดอะไรใหม่ๆมาคุณก็โดนรัฐกินหมดโดนหน่วยงานรัฐใช่ไหมฮะโดนคนของรัฐ นะอีพวกขี้ช่อทั้งหลายอย่างเงี้ยครับ แล้วปัญหามันก็มาที่อันนี้อันเดียวเริ่มต้นเลย แล้วก็มาจาก10ปีหลายคนบอกคิดถึงลุงตู่ใช่ไหมผมไม่คิดถึงเลย ปัญหาคือไม่ได้บอกว่าลุงตู่พลเอกประยุทธ์ไม่ดีนะฮะ พลเอกประยุทธ์เนี่ยผมเชื่อว่าเขาก็มีความแบบสุจริตเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยว มีปฏิบัติงานโดยความสุจริตนั่นแหละเป็นคนดีคนหนึ่งอะแต่ปรากฏว่าคนอื่นๆที่เขาพึ่งพามันไม่โอเค เพราะฉะนั้นผมไม่ได้คิดถึงเขาผมคิดว่าระบบมันพังก็เพราะเขานั่นแหละ
อืม
นะครับ
อืม
รายการเราจะโดนแบนอะไรไหมพี่
โอเค อ๋อไม่เป็นไรผมว่าคือเป็นมุมมองนะฮะไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับเราเน้นเสมอนะว่าการพูดคุยของเราเนี่ยให้ท่านผู้ฟังเนี่ยนะครับ
อืม
พิจารณาเอาเองนะฮะแล้วก็มันอาจจะถูกบ้างผิดบ้างนะครับแต่สิ่งที่เราพยายามสื่อสารเนี่ยก็คือแนวคิดนะครับแล้วช่วงเวลาเมื่อกี้เนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ให้คุณปิงเนี่ยนะระบาย นะ
ระบาย
แล้วเชื่อว่าการระบายของคุณปิงเนี่ยมันอาจจะโดนใจหลายคนบอก
ครับ
สะใจฉันก็อยากจะพูดแบบนี้เหมือนกันนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะมันก็จะสะท้อนหลายๆอย่างที่ เราที่อยู่ในวงการนะเราก็จะ
อืม
มองนะอะไรตรงนี้นะฮะอาจจะเหมือนหมดเลยนะหรือบางส่วนนะหรืออาจจะตรงข้ามเลยก็ได้นะมันเป็น
ครับ
มุมมองของแต่ละท่านอยู่แล้วนะฮะซึ่งคุณปิงเลือกข้อ3นะฮะทีนี้ ในทางตรงกันข้ามอ่ะพี่ปิง
ครับ
มีอะไรน่าชื่นชมไหม แบบเฮ้ย รอดมาได้ยังไงเอ้ยมาถึงตรงนี้ได้ยังไงเพราะอะไรอะไรแบบเนี้ย
หมายถึงตลาดหุ้นไทยหมายถึงประเทศไทยเหรอครับ
หรือ อืมอืมอืมเรื่องหุ้นไทยมาถึงที่ว่า
มันไม่ได้รอดเลยพี่ก็ผลจาก10ปีที่ผ่านมาเราไม่ไปไหนเราซบเราตกต่ำไงก็เห็นกันอยู่
อืม อืม
นะครับ GDP เติบโตต่ำนะครับ
ก็ไม่มี ครับ
พอเจอโควิดเข้าไปทีน็อกเลย นะครับแล้วก็ทุกวันนี้เราก็ยังไม่ได้ฟื้นขึ้นมาเมื่อเทียบเท่ากับก่อนตอนก่อนโควิดได้แบบได้อย่างดีเลย
อืม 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 อืม
ล้มลุกคลุกคลานอยู่เนี่ยชาวบ้านเขาไปไกลเกินกว่าตอนก่อนโควิดกันหมดแล้ว
อืม อืมอืมอืม
ใช่ไหมครับมันก็ฟ้องชัดแล้วไง10ปีที่ผ่านมามันแย่ขนาดไหน
อืม อืมอืม
นะครับเพราะระบบมันพัง
อืมอืม
มันโครงสร้างมันผุกร่อนไปหมดเลยมันเสียเวลาแล้วมันโดนบั่นทอนอะพี่
อืม อืมนึกออก
คือ มันเละเทะอะมัน10ปีที่ผ่านมามันเป็นยุคแบบ
อืม อืม
เขาเรียกว่าไรยุคเกี๊ยะเซียะเอื้อกับพวกพ้อง
อืม อืม
ใครขออาๆให้ๆๆๆเพื่อรักษาเรื่องของอำนาจของตัวเองนะครับเรื่องของ
อืม
powerful อยากเป็นผู้มากบารมีอย่างเงี้ยมันก็เละเทะไปหมดในทุกๆส่วน
อืมอืม อืม
ผลของมันก็สะท้อนออกมาที่ตลาดหุ้นเนี่ยแหละครับไม่ไปไหน
อืม
และเน่าที่สุดก็คือกำไรบริษัทจดทะเบียน
อืม
ชี้ชัดเลยนะครับ
อืม
เอากำไรตลาดเลยแล้วกันนะครับพี่
อืม
กำไรตลาดเนี่ยปีที่แล้วอะ
ครับ อืม
เท่าไรอะ 790,000มั้ง800,000อะประมาณ800,000 ล้านกว่า800,000 ล้านตีสัก800,000
ครับ
ล้านแล้วกัน ซึ่งมันแย่มากในรอบ6-7ปีแต่ละปีก่อนหน้านี้เราไปทั้ง900,000
อืม อืม อืม
ล้าน1ล้านล้านเราก็เคยเฉียดมาแล้วอา1ล้านล้านเราก็เคยแตะมาแล้ว
อืม อืม
นะครับยิ่งไม่ต้องมานั่งแปลงเป็น EPS เลยนะเอาแค่ตัวกำไรอะก็แย่
อืม
ทั้งๆที่กำไรตลาดเราอะต้องมากกว่ามันต้องมีแต่มากขึ้นเพราะเรามีบริษัทจดทะเบียนที่เพิ่มมากขึ้น
ครับ อืม
และในช่วง3-4ปีเนี้ยเรามีบริษัทจดทะเบียนขนาดใหญ่เข้ามาเช่น
ครับ
AWC เช่น OR อะไรอย่างเงี้ยนะครับ CRC กำไรมันควรต้องเยอะขึ้นสิ
อืม อืม อืม
แล้วทำไมกำไรรวมมันถึงยังแย่
ครับ อืม
ติด top โหล่ในช่วง10ปีที่ผ่านมา
อืม อืม อืม
มันก็ฟ้องของความเป็นไปของประเทศแล้ว
ครับ อืม
มันไม่ได้เป็นเรื่องแบบบังเอิญอะ ทุกอย่างมันมาจากโครงสร้างที่ผุพัง
ครับ
นะครับ
อืม